จังหวัดอิบารากิ ประเทศญี่ปุ่นมีพระพุทธรูป ยืนที่หล่อด้วยสำริดสูงที่สุดในโลกที่ทำด้วยสำริดและเป็นอันดับสามของโลก และเป็นอันดับหนึ่งพระพุทธรูปยืนที่สูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่น นั่นก็คืออุชิคุไดบุตสึ พระพุทธรูปองค์นี้สร้างโดยใช้เวลาประมาณ สิบ ปี และเปิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ทางกินเนสบุ๊กก็จัดลำดับให้เป็นพระพุทธรูปที่หล่อด้วยสำริดสูงที่สุดในโลก และเป็นพระพุทธรูปยืนสูงเป็นอันดับสามของโลก และสูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่น ภายในองค์พระมีลิฟต์สามารถขึ้นไปที่ระดับความสูง แปดสิบห้า เมตร ช่วงที่ผมไปเป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญกับการชมหลวงพ่อไดบุตสึ